กราบสวัสดีมิตรรักผู้ใช้กล้องวงจรปิดทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับท็อปจาก Tiandy ประเทศไทย และในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่จะเอาตัวกล้องวงจรปิดเนี่ยมาใช้งานนะครับ เพื่อที่จะเป็นเหมือน Webcam เลยผ่านตัวโปรโตคอล RTSP นะครับผมโดยเริ่มแรกนะครับ ให้เราลองเข้ามาดูที่ตัวกล้องครับ โดยที่ตัวนี้จะเป็น Search Config Tool นะครับจะเป็นตัวที่เอาไว้ค้นหา IP กล้อง จากนั้นเข้ามาครับ ใส่รหัสของตัวกล้องให้ถูกต้องนะครับผม จากนั้นหลังจากที่เราเข้ามาที่หัวกล้องแล้วนะครับผมเราก็จะเข้ามาที่ configuration ครับ จากนั้นเข้ามาที่หัวข้อ network ครับผม ทีนี้มันจะมีในหัวข้อที่เป็น other นะครับ ก็จะดูในส่วนของ RTSP port นะครับ ตรงนี้จะมีแนะนำอยู่นะครับว่า path ของ RTSP เราจะเป็นตัวไหน เราก๊อปตัวที่เป็น example มาก็ได้นะครับ จากนั้นพอเราเข้ามาดูที่โปรแกรมของตัว OBS นะครับผมก็คือตัวโปรแกรมที่เราใช้อัดหน้าจออยู่ตอนนี้ ทีนี้เนี่ยเรากดเครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นกดที่ Media Source นะครับ พอกด Media Source เสร็จปุ๊บ ตัว Local File ตัวนี้ครับ เราปิดนะครับ แล้วเราก็ใช้เป็นตัว Input จากตรงนี้นะครับ ใส่ตัว RTSP ที่เรา Copy มาเมื่อกี้ ตรงนี้เนี่ยข้างหน้าจะเป็น Admin ก็คือชื่อตัวกล้องนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ด้านหลังก็จะเป็น Admin เหมือนกัน แต่ว่าเราใส่เป็นรหัสของตัวกล้องนะครับ ถ้าเป็นรหัสของพี่ก็ลบคำว่า Admin ออก แล้วก็ใส่ตามรหัสนั้นเลย แต่ว่าของผมจะเป็น Admin 14 ตัวนะครับ จากนั้นใส่ตัว เลข IP ของตัวกล้องตัวนั้นนะครับผมของท็อปจะเป็นจุด1.2 นะครับผมจากนั้นกดคำว่าโอเค
คำว่าโอเค
ทีนี้เนี่ยตัวกล้องก็จะขึ้นมาแล้ว
ทีนี้เนี่ย ตัวกล้องก็จะขึ้นมาแล้ว
นะครับผมทีนี้เราก็ไป resize ของตัว
นะครับผมทีนี้เราก็ไป resize ของตัว
กล้องของเราได้เลย จากนั้นเราก็จะสามารถใช้กล้องตัวนี้เนี่ย
กล้องของเราได้เลยจากนั้นเราก็จะสามารถใช้กล้องตัวนี้เนี่ย
ได้เหมือนกับเป็นตัว Webcam เลยครับผม
ได้เหมือนกับเป็นตัว Webcam เลยครับ
หากพี่ๆสนใจหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหน
หากพี่ๆสนใจหรือว่ามีข้อสงสัย
พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ
พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ